แม่โจ้หนาวแล้ว
นี่คือเสียงร้องกึกก้องของกองเชียร์อุลตร้าเชียงใหม่ ที่ประกาศชัดเจนหลังเกม แม่โจ้ยูไนเต็ดชนะนครสวรรค์สี่แคว โดยทีมแม่โจ้ยูไนเต็ดสามารถเก็บสามแต้มเต็มจากเกมนี้ได้สำเร็จ และขึ้นเป็นจ่าฝูงไทยลีกสามในปีนี้ และแน่นอนครับว่าบรรยากาศความหนาวเหน็บที่เข้ามาเยือนแม่โจ้ยูไนเต็ดในครั้งนี้ แม่โจ้ยูไนเต็ดจะทั้งหนาวทั้งเสียวแน่นอน เพราะทีมอันดับสองกำลังไล่ตามบี้มาติดๆ อย่างไรก็ตามอุลตร้าเชียงใหม่บอกว่าเราจะเชียร์แม่โจ้ยูไนเต็ดต่อไป เพื่อให้หนาวสั่นกว่านี้ เพราะเราเตรียมเสื้อกันหนาวและหมูกระทะไว้ย่างหน้าหนาวเรียบร้อยแล้ว เด็กเก็บบอลข้างสนามรายงานจากสนามอินทนิลแม่โจ้ยูไนเต็ด